ตอนนี้ เจ้าของบ่อเพิ่นก็ ลากนะครับ แต่ว่าบ่อนี่ก็ เอาขึ้นแล้วแหละครับพี่น้องครับ ครับใส่งามเลยครับพี่น้องครับ มาเทียหนึงนี่ได้บ่หน่อยนะพี่น้องเด้อ สวัสดีครับพี่น้องครับต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้จัดการบ้านนอก Channel ครับ มื้อนี้ก็มาเอาปลาคือเก่าแล้วพี่น้องครับ เป็นปลาหมอครับแปลงเพศนะครับเนาะ พันธุ์ใบโพธิ์ครับพี่น้อง ตอนนี้ เจ้าของบ่อเพิ่นก็ ลากนะครับ แต่ว่าบ่อนี่ก็ เอาขึ้นแล้วแหละครับพี่น้องครับ ครับทั้งวานแหทั้งลากครับเบิ่งครับเพิ่นสิได้ ครับ ตอนนี้ใส่การลากนะพี่น้องเนาะเบิ่งครับสิถืกบ่ แต่ละบ่อก็ลงหมื่นตัวครับพี่น้องครับ
บ่ไหล จะได้สูบแล้วมัน เบิดแล้วป่า
ครับพี่น้องครับก็ได้
เบิดลงแล้ว
พอสมควรครับพี่น้องเนาะ
โอ้ย
เดี๋ยวบ่อนี้เพิ่นก็สิได้สูบแล้วครับเพราะว่าเอาปลาขึ้นไปแล้วนะครับ
พูดอะ ลากไปไม่ถึงผม
แล้วรอบหน้า บ่มีฟังแท้บ่ได้ หลาย
รอบหน้าลากไปเดียวพอเลย
ถ้าลุงไปฟังอยู่
ใช่เอาคือเก่าก็ได้ เดี๋ยววัน มันมาฟังเหรอ ไม่ติดเดี๋ยวนี้ก็
ครับพี่น้องครับ ใส่ก็มีใส่ใหญ่ใส่ ขาใส่กันไปนะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวพึ่ง
บ่อนี้เอาขึ้นหลายเลยครับปลาก็ยังน้อยละ
ไปอุดร40 โล
40
140 โล
ฮะ
140 โลไปอุดร
140
อืม
ไปเที่ยวอุดร
เขาไปโอ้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 บอกนี่นะผิด
มื้อนี้มาเอาใส่นะครับ6 7 8ตัวโลนะครับพี่น้องครับ
6 7 8 6 7 8แล้วใบฮอลเล่ไปเลย
ผู้ใดสนใจนะครับ ครับ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้ครับสุวรรณนนทองฟาร์มนะครับเนาะ
อืมเจ้าของ
นี่ครับเจ้าของฟาร์ม
คุณครับคุณครับไอ้
นู่นเจ้าของฟาร์ม
พี่ชาย
อ๋อเจ้าของฟาร์มทั้งหมดนะครับเนาะ
ครับพี่ชาย
อันนี้เป็นน้องชายนะครับเนาะ ปลาใส่งามๆพี่น้อง ครับอู้
เป็นงานดี
ครับใส่งามๆนะครับพี่น้องครับ
ปลาดุกปนกัน
สำหรับบ่อนี้นะครับเนาะเพิ่นก็ สูบปลาขึ้นหมดเรียบร้อยครับก็คือการ ตากบ่อพี่น้องครับ โรยปูนขาวไว้ครับพี่น้องเตรียมบ่อไว้สำหรับรุ่นต่อไป วานแหน้ำพี่น้องครับลากน้ำนะครับเพราะว่าปลามันเหลือหน่อยแล้ว
ตอนกุ้งครับพี่น้องตอนกุ้ง
ครับพี่น้องเจ้าของฟาร์มยังเป็นวัยรุ่นยังหนุ่มนะครับครับ
รวมดอกแล้วนั่นน่ะมึงรวมเขายังอ่ะ
ปลาหมูตุ่ม
มันเขาว่ามุตุ่มแล้วมันเขาอะนะอะไรเมื่อแล้วเขาเนี่ย
วันบุกลอยไม่ได้ไหมติ
ผู้ใดสนใจนะครับพิกัดด้วยครับเด้อบัตรเราครับพี่น้องบัตรเรา อำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับ ปลาใส่งามๆสวยๆครับ เป็นปลาหมอ พันธุ์ใบโพธิ์พี่น้องครับ ตอนนี้ก็อายุประมาณ4-5 เดือนครับ ตัวใส่งามๆนะครับ พี่น้องสามารถเลือกใส่ได้เลยครับ เดี๋ยวทีมงานเพิ่นจัดให้เนาะ
มันเนี่ยเป็นนะครับ
ครับพี่น้อง
ไป
เพิ่นกำลังคัดใส่ปลาให้เนาะ
ไป เออ เพื่อแฟนเจ้า
บ่รุ่นนี้เว้ย
ครับอู้วานแหนี่กัน นะครับเด็ดตัวงามพี่น้อง
เอาไว้ จำ
ครับมาเทียหนึงนี่ได้บ่หน่อยนะพี่น้องเด้อ นี่ขนาดว่าปลายังบ่หลายนะครับ อู้ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย
มาเป็นตัน
ปลา4 เดือนกว่า5 เดือนไหมครับตัวใหญ่ครับแต่
ใช่ครับโอ้ย น้อยๆเดี๋ยวจะบอกบ่หลังบ่ข้างล่างเจ้าบ่รวดใส่นี่บ่มี
ครับใส่ใหญ่ๆนะครับพี่น้อง
นี่ ตัวละกับมี ตัวละ8 ขีด
โดนแล้วใจว่า
ครับพี่น้องครับใส่งามๆครับ คลิปนี้กับพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการจับปลาพี่น้องครับ ปลาใส่งามๆเลยพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ